ฮะทำอะไรคะ จ๊ะ <laughs> ทำอะไรจ๊ะ ไหนมีอะไรอยู่ในไข่ลูก มีอะไรอยู่ในไข่คะดูสิ มีอะไรอยู่ในไข่คะ อุ๊ยว้าว หล่นเต็มเลย มีตัวอะไรมั้งคะ มีสีอะไรมั้งคะเอาใส่ไข่ไว้เร็ว มีสีอะไรมั้งคะ มีตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะเนี่ย อ๋อเต็มเลย หล่นเต็มเลย มันเป็นของอันไหนเป็นของปลาใช่ไหม อุ้ย มันมีปลากี่ตัวคะ
9
อ๋อเก็บแล้วเหรอคะ เก็บแล้วเหรอคะ พอแล้วเหรอคะ ระวังเหยียบนะคะ